วันนี้นะครับ เดี๋ยวพามาไกลหน่อยนะครับ จากกรุงเทพมาถึงโพธาราม ราชบุรี มาพักที่กระท่อมสาธุนะครับ กระท่อมสาธุการ์เด้นคอตเทจ เป็น เป็นที่พักแบบขนาดเล็ก ดูสวยงามน่ารักมากนะครับ แล้วก็ลักษณะนะครับจะเป็นไม้เก่าๆ เป็นสวนเก่าๆ ทำได้แบบสวยจริงๆ กระท่อมก็จะแยกเป็นหลังๆ ก็มีนะครับ มีน้ำตกเล็กๆด้วย มาโพธารามนะครับ ก็แนะนำเลย <laughs> กระท่อมสาธุ ด้านในบริเวณรีสอร์ทมันก็จะมีสายธารน้ำเล็กๆนะครับ ดูแล้วร่มรื่น มันสวยงามอะ สบายตาสบายใจ จะมีปลาด้วยนะครับ เขาเลี้ยงปลาไว้นะครับ เป็นสายธารเล็กๆตัวนี้ก็จะเป็นพื้นที่ส่วนกลางของลูกค้าที่มาพักนะครับ Hotel Guest Only นะครับ เฉพาะลูกค้าของโรงแรมเท่านั้นนะครับ มีดอกไม้สวยๆด้วย ตรงนี้เขาเรียกว่าเรือนมะรุมสำหรับพักผ่อนของลูกค้าที่มาพักกับทางโรงแรมนะครับ กระท่อมสาธุ พนักงานเขาบอกว่า แอเรียหรือว่าพื้นที่นี้นะครับ ลูกค้าสามารถที่จะซื้ออาหารจากด้านนอกนะครับ แล้วก็เอามานั่งทานตรงนี้ได้ เขาเตรียมอุปกรณ์นะครับ พวกจานชามช้อนทุกอย่างไว้ให้นะครับนะสามารถที่จะเอามาทานตรงนี้ ทานเสร็จเราต้องล้างให้เขานะครับ นี่ เป็นโรงแรมเป็นรีสอร์ทสไตล์คอตเทจนะครับ บรรยากาศดีมาก มันเหมือนเขาเอาไม้เก่าๆ หรือว่าออกแบบให้มันเป็นสไตล์คอตเทจนะครับ แบบ แบบโบราณโบราณอะไรเงี้ยนะครับ มันดูสวย ร่มรื่นจริงๆ